สวัสดีครับเรายินดีต้อนรับเข้าสู่อีซ้าย Studio นะครับวันนี้เรามาดูเจ็ดใช้คำว่าลูกยิงสุดสวยในสัปดาห์ที่เจ็ดของทางพรีเมียร์ลีกกันบ้างดีกว่าครับลูกแรกเป็นจังหวะสวนกลับของทางวูฟแฮมตันกิมิเนสกิมิเกสลูกลูกนี้ออกไปทางซ้ายหีชานหวังหีชานหีชานกดด้วยซ้ายเสียบเสาไกลเข้าไปเลยนะจังหวะนี้ต้องชมราอูกิมิเนสนะครับเอาตัวรอดในแดนกลางมาได้จ่ายออกทางซ้ายให้หีชานกดด้วยซ้ายเสียบเสาไกลเข้าไปถือว่าเป็นนักเตะเอเชียอีกคนหนึ่งที่ต้องน่าจับตามองนะครับจังหวะถัดไปเป็นแมนยูเจอกับเอเวอร์ตันบูโน่บูโน่ฝากไปขวามาซิยา จังหวะไหลถวายพานของทางบูโน่เฟอร์นันเดสให้กับอองโตนี่มาร์ซิยาวจังหวะยิงนี้มีไปเฉลบทางยอนลี่มีหน้านิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะสุดสวยครับลูกนี้แฮร์รี่เคนตัดออกไปที่ซอนเฮงมินซอนเฮงมินยึกหนึ่งนึกสองยังขึ้นบอลไม่ได้ครับก้มหน้าเปลี่ยนบอลออกมาบอลอยู่ที่ฮอยแบกปั่นด้วยขวาเรียบร้อยจังหวะปั่นด้วยขวาสวยๆของฮอยแบกลูกนี้ถือว่าหมดจดครับทิศทางและน้ำหนักพอดิบพอดีนะเป็นประตูปลดล็อกของสเปอร์เลยนะครับนัดถัดมาเป็นเวสต์แฮมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับจังหวะนี้โยนขึ้นมาพยายามโมงสกัดบอลมาเข้าทางกดด้วยขวาเรียบร้อยไปเลย เป็นทางจรัสโบเว่นนะครับลูกนี้ยิงยังก็เหมือนคนถนัดขวาเลยนะแต่เจ้าตัวเองเป็นคนถนัดซ้ายนะกลายเป็นลูกตีเสมอให้กับเวสต์แฮมในนัดนั้นเลยนะครับ ลูกถัดมาเป็นทางเชลซีจังหวะนี้บาร์กรีออกขวาตบเข้ามาตรงกลางตีโมแวนเนอร์ยิงเข้าไป ถือว่าเป็นจังหวะสวนกับสวยๆของเชลซีครับจังหวะนี้การเปลี่ยนสปีดฟุตบอลจากซ้ายไปขวาแล้วตบเข้ากลางของทางเชลซีถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะแล้วการเข้าฮอตของตีโมแวนเนอร์นี่ถือว่าเป็นอะไรที่หมดจดมากจังหวะถัดมาครับเป็นทางของแมนซิตี้บอลอยู่ที่กาเบรียลเจซุสเจซุสขึ้นมาออกไปทางซ้ายโฟเดนกดด้วยซ้ายลูกนี้เสียบเสาไกลเข้าไปเลย จังหวะนี้ถือว่าทำเกมได้ดีครับและเป็นเกมระดับห้าดาวอีกเกมหนึ่งของทางลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เลยลูกนี้ถือว่ายิงหนีทางอาริซอนแบ็กเกอร์ได้ค่อนข้างดีเลยลูกถัดมายังเป็นลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ครับลูกนี้ตบบอลออกมาทางขวาบอลอยู่ที่โมฮัมเหม็ดซาลาซาลาไปคนเดียวมีแมนซิตี้สามคนซาลาหลบหนึ่งหลบสองยักขาลักเข้าซ้ายดีดด้วยซ้ายอีกทีจังหวะนี้เสียบเสาไกลเข้าไป เป็นทางโมฮัมเหม็ดซาลาครับโชว์ความสามารถเฉพาะตัวหลบผู้เล่นของทางแมนซิตี้ถึงสามคนนะแล้วก็ดีดผ่านตัวทางแอนเดอร์สันโมราเรสเข้าไปเลยครับผมซาลาบอกขอเสียงและนี่แหละครับถือว่าเป็นลูกยิงสุดสวยในสัปดาห์ที่เจ็ดของพรีเมียร์ลีกติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ TrueID